สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับอยู่กับเพจตุ้ยนุ้ย Channel นะครับผมวันนี้พามาชมบ้าน เป็นบ้านทรงอะไรครับเนี่ย
อ่าเป็นทรง contemporary ผสมกับนอร์ดิกครับผม
อ๋อนะครับผมเป็นอ่าถือว่าเป็นรูปแบบที่
ทรงจั่ว
ไม่ทันสมัย
ครับผม
นะครับผมแล้วก็มีหลายๆคนชื่นชอบทรงนี้อยู่นะครับผลงานของช่างกวางวันนี้นะครับหลังนี้จบในงบเท่าไหร่ครับ
หนึ่งจุดห้าล้านครับ
หนึ่งจุดห้า ล้านก็คือได้แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ได้แบบนี้เลยครับ
พร้อมเข้าอยู่
ของ
นะครับผม มีพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยแปด
หนึ่งร้อยแปด
ตารางเมตร
ตารางเมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างเป็นคอสลอแล้วก็อิฐมวลเบา
ครับผม
นะครับผมหลังนี้ได้มีเสาเข็มเนาะ
บ่มีเสาเข็มครับ
ครับหน้าบ้านนี่กว้างเท่าไหร่ครับ
หน้าบ้านนี่กว้างประมาณสิบสองเมตรครับประมาณ
สิบสอง เมตรลึก
ลึกประมาณ เก้าเมตรประมาณนี้
โดยประมาณ
โดยประมาณครับ
นะครับ
ครับผม
เราหลายหลังตั้งแต่เราจำมาเลยนะ
ครับผมครับ
โดยประมาณแต่ว่ารวมแล้วมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดตารางเมตร
ครับผม
นะครับผมโดยประมาณนะครับสเปคภายในสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับผมหนึ่งห้องครัวนะครับห้องโถงรับแขกแล้วก็มีโซนนั่งเล่นหน้าระเบียงนะครับได้การตกแต่งแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของในเขตพื้นที่ที่รับสร้างเนี่ยเรารับสร้างแถวไหนบ้างครับ
แถวภาคอีสานเองนะครับ
ทั่วภาคอีสาน
ครับ
นะครับวันนี้อยู่ที่อำเภอปากช่อง
ครับ
นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับผมอีกหนึ่งหลังนะครับผมอีกหนึ่งผลงานให้กับหลายๆคนที่อยากสร้างบ้านนะครับแล้วก็กำลังมองหาผู้รับเหมานะครับผมได้ดูเป็นแนวทางแล้วก็เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งหลังนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ว่าอยากดูอัปเดตผลงานนะครับผมต่างๆนะครับผมก็สามารถติดตามบนช่องทาง Facebook นะครับผมหน้า Facebook ของช่างกวางได้นะครับเพราะว่าเห็นบอกว่าลงเป็น หลักๆเลยหน้าเฟซส่วนตัว
ครับผม
ครับแล้วก็มี แอปอื่นอีกนะครับเดี๋ยวกับเขาไปซ่องหน้าเฟซแล้วเบิ้งนะครับป้าเดี๋ยวพาเดินชมตัวบ้านเลยก็แล้วกันนะครับ สไตล์ contemporary นะครับผมผสมผสานนอร์ดิก
ครับผม ครับผม
เป็นบันไดห้าขั้นนะครับผมขึ้นมาด้านบนจะเป็นในส่วนของระเบียงนะครับ
ครับ
การตกแต่งเสานี่ได้แบบนี้เลย
ครับผม
นะครับผมเป็น
ได้แบบนี้เลยครับ
หินจิ๊กซอว์
ครับผม
นะครับนี่ สวยงาม
ครับ
ในส่วนของวัสดุนี้ ลูกค้าสามารถเลือกได้ใช่ไหมครับ
เลือกครับเลือกได้
ครับ
เลือกได้อยากตกแต่งแบบไหนชอบแบบไหนก็แจ้งช่างกวางได้เลยครับ
ครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในงบอยู่นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าถ้าเลือกวัสดุเองนะครับผมงบอาจจะบานปลาย
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เจ้าของบ้านหลายๆท่านนะครับผมกังวลในการสร้างบ้านนะครับว่า
ครับ
มันจะบานปลายไหมนะครับอันนี้คือเป็นงบที่พร้อมเข้าอยู่นะครับรวมค่าช่างค่าวัสดุตกแต่งเรียบร้อย
ครับ ครับผม
นะครับ อันนี้เป็นโซนระเบียงนั่งเล่นนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับกระเบื้องสวยงามลวดลายต่างๆนะครับได้แบบนี้นะครับผม
ครับ ครับผม
ถัดมานะครับมาชมในส่วนของห้องโถงเรานะครับ เพิ่นติดผ้าม่านโฮเทลแล้วด้วยเนี่ย
ครับผม
อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องโถงนะครับ ซึ่งหลังนี้มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ ห้องโถงเรานะครับผมสไตล์การตกแต่งนะครับเป็น สีขาว
สีขาวครับ
อันนี้เป็นสีขาวเลยนะครับผมแล้วก็เพดานนะครับผมเป็นเพดานสอง step นะครับเพดานฝ้าหลุมสอง step
ครับผม
ครับ หรือว่าใครที่ว่าอยากได้เป็นแบบเรียบเลยก็ได้เนาะ
ครับผมแบบไหนก็ได้ครับให้เลือกมาอย่างหนึ่งครับ
ครับ จัดให้ตามคำขอ
ครับ
นะครับผม สามห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องแรกอยู่ฝั่งไหนครับ
อยู่ฝั่งนี้ครับห้องใหญ่ครับผม
ดูห้องใหญ่ก่อนเลยนะครับ
ครับ
อ๋อห้องนี้มีห้องน้ำในตัวด้วย
ครับผม
โอ้คือกว้างดีเถอะเนี่ย
กว้างครับ
นี่นะครับ ห้องนอนนี่ขนาดกี่เมตรครับ
หกจุดห้าคูณสามครับ
หกจุดห้า คูณ สาม เมตร
ครับผม
นะครับ การตกแต่งก็เป็นอ่าอันนี้เป็นเพดานฝ้าเรียบเลยนะครับ
ครับผม
ก็คือในคลิปที่เห็นเนี่ยจบในงบนี้แล้ว
ครับผม
ไม่ได้จ่ายเพิ่มอีกนะครับ ยกเว้นผ้าม่านนะผ้าม่านเจ้าของบ้านเพิ่งติดเสร็จเมื่อกี้นะครับ
ครับ
มาดูในส่วนของอ่าห้องน้ำนะครับ
ครับ
เพราะว่า ห้องนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ
ครับผม
ปึ๊บเข้ามา ผมยังไม่เดินเข้ามาดูนะครับ พี่น้อง
ครับผม
ผมจะ เพื่อนเปียกจังหน่อยได้
ครับ
ในส่วนของห้องน้ำนะครับ สุขภัณฑ์ต่างๆก็ได้แบบนี้เลย
ครับผม
นะครับ ในห้องนี้มีอะไรได้จ่ายเพิ่มไหมครับ
ไม่มีจ่ายเพิ่มครับอ่า ก็เครื่องทำน้ำอุ่นก็แถมให้ฟรีห้องนี้ครับสำหรับห้องนี้
เอาง่ายก็คือสุขภัณฑ์ต่างๆที่เห็นในคลิปนะครับผมก็คือได้แบบนี้เลยไม่ได้ไม่ได้มีอะไรจ่ายเพิ่มอีก
ครับผม ครับผม
นะครับ อยู่ในงบหนึ่งล้านห้าแสนแล้วนะครับสำหรับผู้ใดที่ เป็นคำถามที่เยอะมากเลยนะครับ ผมว่าร่วมอนานีไปนะครับ ผมก็เลยต้องเน้นย้ำอย่างน้อยนะครับ
ครับ
ปิดประตูนั่นนะครับผม นี่ อันนี้ห้องนอน
ที่สองครับ
ที่สอง
ครับผม
นะครับ อ๋ออันนี้มีของอยู่นะครับผม
ครับ
ขนาดกี่เมตรครับเนี่ย
สามเมตรคูณสามเมตรครับ
สามเมตรคูณสามเมตรนะครับแล้วก็ฝั่งด้านนั้นจะเป็นหลังบ้านนะครับเป็นหน้าต่างบานใหญ่เลยนะครับ
ครับ ครับ
ผมนี่ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ติดบัวติดอะไรต่างๆให้นะครับ แต่ว่ามีของอยู่นะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยสะดวกปานใด
ครับผม
นะครับ ขึ้นอินเสิร์ตให้ดูเรียบร้อยนะครับ
ครับ
สองห้องนอนผ่านไปนะครับ แล้วก็หนึ่งห้องน้ำผ่านไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอน
ครับผม
นะครับ จะอยู่อันนี้เป็นห้องครัวนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องนอนกันก่อน ห้องนี้ก็สามคูณสามใช่ไหมครับ
ครับสามคูณสามคือกันครับ
สามคูณสามเมตรนะครับ อันนี้เป็น ประตูหน้าต่างนะครับ ผมโซนหลังบ้านนะครับ
ครับ
ได้บานขนาดใหญ่เลยนะครับ ผมสามารถเปิดรับลมชมวิวได้นะครับสามคูณสามเมตรนะครับ
ครับ
สเปคเดียวกันนะครับสองห้องติดกัน
ครับผม
ลวดลายกระเบื้องอะสวยงามนะครับ ผมก็คือในส่วนนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันบางคนอาจจะถามว่าเอ้าเป็นยังขึ้นเอาได้นั่นได้นี่เป็นก็คือเจ้าของบ้านเป็นต้องการ
ครับ ครับผม
นะครับ ตามความต้องการของเจ้าของบ้าน
ครับ
นะครับ ขออนุญาตปิดประตูนะครับ
ครับผม
ว่าเดี๋ยวยุงเข้า
ครับผม
อันนี้เป็นโซนห้องครัว นะครับได้เป็นบาน เลื่อนลายลูกฟัก
ครับผม
สีขาวนะครับอันนี้เป็นความต้องการของเจ้าของบ้านเนาะ
ครับเจ้าของบ้าน
อยากได้แบบนี้
อยากได้แบบนี้
นะครับแปลนนี้นะครับผม ปึ๊บ ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับจะอยู่
ครับ
โซนครัวนะครับซึ่งเป็นห้องน้ำรวม
ครับผม
นะครับในส่วนของครัวนะครับผมได้แบบนี้เลยเนาะ
ครับได้แบบนี้เลยครับ
ยกเว้น ที่ดูดควัน
ครับผม
นะครับได้การตกแต่งที่สวยแบบนี้เลยนะครับมีช่องเก็บของให้นะครับผมมี
ครับ
ซิงค์ล้างจานให้นะครับ
ครับผมอันนี้เจ้าของซื้อเอง
อันนี้ก็ อ๋อปกติเราก็จะเป็นสแตนเลสทั่วไป
ใช่ครับ
นะครับที่อยู่ในงบนะครับอันนี้เจ้าของบ้านซื้อมาให้
ครับ
ทางช่างกวางติดตั้งให้
ครับผม
นะครับนี่ตกแต่งด้วยการปูกระเบื้องนี่สวยงามเลยนะครับ
ครับผม
สรุปนะครับผม จบในงบหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับก็เป็นเรื่องเบื้องห้องน้ำนะครับ
ครับ
อันนี้ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับ มันอาจจะจืดหน่อยนะครับ
ครับผม
มีช่องเก็บของนะครับผมมันเป็นโมเสสครับ
ครับผม
แผ่นใหญ่ นะครับอันนี้ก็มี shower ให้นะครับมีชั้นวางของอะไรต่างๆให้ครับ
ครับ
อันนี้แนวกัน
ครับผม
ติดกระจกป่ะครับเนี่ย
เจ้าของแกว่าเดี๋ยวแกมาใส่เองทีหลังอันนี้ครับผม
อ๋อ นะครับเพราะว่าถ้าสั้นแบบนี้น่าจะติดกระจกเพิ่มนะครับเดี๋ยวเจ้าของบ้านไปมาติดให้ สรุปนะครับผมสุขภัณฑ์ในห้องนี้ก็แถมให้เหมือนกันนะครับ
ครับผม
พร้อมเข้าอยู่นะครับผมไม่ได้จ่ายอะไรเพิ่มอีกก็คือมีงบเท่านี้ จ่ายเท่านี้เลยพร้อมเข้าอยู่นะครับแล้วก็
ครับผม
ในส่วนของระยะเวลาการสร้างหลังนี้เนี่ยใช้ระยะเวลาในการสร้าง
ผมว่าประมาณสี่เดือนแน่นอนครับผม
สี่เดือน นะครับถือว่าไวมากเลยนะครับผม เพราะว่าอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เจ้าของบ้านเนี่ยที่อยากจะสร้างบ้านหลายๆคนนี่กังวลว่าบ้านนี้สิแล้วย่ามใด
ครับ
นะครับกลัวผู้รับเหมานี่ทิ้งงานนะครับผมซึ่งช่างกวางนี่เราสามารถเชื่อถือได้นะครับขั้นเชื่อถือบ่ได้กะ
ครับ
บ่กล้าท่าแห่เนาะ
ครับผม
บ่กล้าลงเพจหรอก
ครับ
นะครับพี่น้องใครที่อยากสร้างบ้านนะครับผมหรือว่ากำลังมองหาผู้รับเหมานะครับก็ติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับผมรับสร้างทั่วภาคอีสานนะครับสมมติอยากได้บ้านโมเดิร์นสักหนึ่งหลังเนี่ยในภาคอีสานเนี่ยต้องมีงบเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ของผมถ้าไปต่างจังหวัดนะครับจะอยู่ที่แปดแสนขึ้นครับ
แปดแสนบาทขึ้นไปก็คือ
ครับ
เป็นงบที่พร้อมเข้าอยู่ซึ่งรวมค่าช่างแล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆก็จังคุยกับทางผู้รับเหมาอีกเตือนหนึ่งนะครับว่าอยากได้การตกแต่งแบบไหนอยากเพิ่มเติมแบบไหนยังไงบ้างนะครับผมแต่ว่าเริ่มต้น
ครับ
แปดแสน บาทขึ้นไปได้บ้านโมเดิร์นแล้วก็บ้านทรงปัญญาครับ
ปัญญาก็ล้านสามขึ้นครับ
หนึ่งล้านสามแสนบาทขึ้นไปนะครับผมพร้อมเข้าอยู่
ครับ
ในเขตภาคอีสานเนาะ
ครับผม
ในเขตภาคอีสานเรานะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาผู้รับเหมาก็ติดต่อได้เลยนะครับแล้วก็ฝากช่องทางติดตามหน่อยครับผมมี ช่องทางไหนบ้าง
ครับมีเพจ
ครับ
Facebook แล้วก็ TikTok แล้วก็ YouTube ครับผม
ครับสามารถเข้าไปติดตามเป็นชื่อเดียวกันทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ชื่อเดียวกันครับผม
ชื่อเดียวกันช่างกวาง
สร้างบ้านรี
สร้างบ้านรีวิวบ้าน
ใช่ครับ
นะครับผมสามารถ search เข้าไปดูแล้วก็กดติดตามผลงานแล้วก็สามารถเลื่อนดูผลงานเก่าๆได้นะครับอาจเป็นหม้อบ้านหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมอัปเดตหน้างานนะครับผมที่ช่างกวางไปดูหน้างานนะครับเดี๋ยวจะไปสอบถามแล้วก็พูดคุยกับทางเจ้าของบ้านนะครับผมว่ามีความประทับใจมากน้อยขนาดไหนนะครับหลังจากที่บ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมเข้าอยู่นะครับผมเดี๋ยวไปสอบถามพูดคุยพร้อมกันครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้าของบ้านนะครับวันนี้จะมาสอบถามความประทับใจนะครับหลังจากที่บ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับผลงานของช่างกวางอันดับแรกสอบถามความประทับใจก่อนเลยครับมีความประทับใจมากหน่อยส่ำใดครับ
อืม ประทับใจ ถ้าเต็มสิบน่าจะสิบเอ็ด
เอา
ประทับใจเกิน
ให้ให้เกินเล่นปะ
ครับ ครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่สุดยอดมากนะครับสวยถูกใจอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ สวยถูกใจค่ะ
บ่บ่มีหม่องตีนะบ่
ไม่มีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่อำเภอปากช่องใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ปากช่อง
แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากสร้างบ้านที่อยู่เขตแถวนี้เนี่ยฝากแนะนำผู้รับเหมาหน่อยครับผม
อืม ถ้าใครที่อยู่แถวนี้นะคะ หรือว่าดูอยู่ก็ แนะนำเลยนะคะ ส่วนตัวเพราะว่าตูนเองเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพไม่ค่อยได้มาดูบ้านเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าก็คือทิ้งเลยเหมือนกัน แบบผู้รับเหมาไม่ได้ทิ้ง แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เจอกัน เพราะตูนก็ไม่ค่อยได้มาด้วยนะคะก็คือใช่งานเยอะแล้วก็คือเราก็ปล่อยเลยไม่ได้มาดูเท่าไหร่แต่ก็มันก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่คุยกันไว้
อืม ผู้รับเหมากับงานหลายนำ ครับ
ครับผมครับผม
ใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ
ครับผม จบในงบ
ในงบไม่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 บานปลายใช่ค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดห้าล้าน พร้อมเข้าอยู่นะครับไม่ได้จ่ายเพิ่มอีกเอาไงเป็นราคาเหมาแล้วนะครับก็คือรวมทุกอย่างนะครับผม
ความเขาอยู่
ผู้รับเหมาสามารถเชื่อถือได้นะครับผมเจ้าของบ้านก็
แฮปปี้
happy
ที่สุดใช่ค่ะ
นะครับผมปล่อยให้เหตุงานแบบเต็มที่เลยนะครับบ้านออกมาสวยงามถูกใจแน่นอนนะครับแล้วก็ทางผู้รับเหมาฝากอัปเดตผลงานแล้วก็ฝากช่องทางติดตามหน่อยครับ
ครับผมก็ ฝากทาง ติดตามเนาะช่างกวางสร้างบ้านรีวิวบ้านทั้ง
ครับ
ทั้ง สีแดงสีน้ำเงินนะครับเนาะ
อ๋อ
สีแดงสีฟ้าแล้วก็ตามตามเพจนะครับทั้ง
ธงชาติใช่ไหมครับ
เฟซบุ๊กส่วนตัว
อ่าหลักๆหลักๆนี่ลงใน
เฟซบุ๊กส่วนตัวครับผม
Facebook ส่วนตัว
ใช่ครับเฟซบุ๊กส่วนตัวครับผม
นะครับผมที่ขึ้นอยู่บนจอนะครับก็สามารถกดเข้าไป
ครับผม
search ดูแล้วก็สามารถเลื่อนดูผลงานได้นะครับผมอัปเดตหน้างานต่างๆที่เราไปนะครับ
ครับผม
ช่างกวางก็อยากถ่ายคลิปให้ดูนะครับผมอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผลงานของช่างกวางนะครับผมรับสร้างทั่วภาคอีสาน
ครับ ครับผม
นะครับใครที่แบบว่ามีงบเท่าไหร่นะครับผมหรืออยากปรึกษารายละเอียดเบื้องต้นนะครับก็สามารถที่จะโทรปรึกษาสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นก่อนได้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจสร้างนะครับผม ฝากพี่น้องติดตามนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปใดกันต่อนะครับผมรอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม
ครับสวัสดีครับ